วัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการใช้เต๋าปะกับเต๋าเทร้องนะครับ นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากเต๋าเทร้องก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เต๋าเทร้องเนี่ย สังเกตนะครับ ผมให้ดูก่อน นี่นะครับ เหมือนลูกเต๋าธรรมดาน้ำหนักปกตินะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเทร้องแทงหกนะครับ วิธีการใช้ใช้ยังไงครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แต่พอขึ้นหกนะครับ เวลาลินนะครับ เดี๋ยวผมเอาง่ายๆ มีเสียงอะไรไหมครับ ไม่มีนะครับ อ่า สังเกตนะครับ กับหน้าอื่น เพราะว่าถ้าเกิดคนฟังเสียงเป็นนะครับ อ่า รู้เลยขึ้นหกครับ กับ ไม่หกครับ นี่นะครับ อย่างนี้ไม่ใช่หกครับ นี่นะครับ แต่ถ้าขึ้นหน้าหกเมื่อไหร่ ลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงมันจะเป็นเสียงกรีดจานอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้ดูอย่างเงี้ย นี่นะ กับ นี่นะครับ แค่นี้เอง กับ นะครับ เสียงแบบนี้ครับ ง่ายๆเลย สามร้อยเก้าสิบ บาท ตรงนี้นะครับ เทหนึ่งแทงหกนะครับ มีทุกแทงครับ แทงหนึ่งแทงสองแทงสามแทงสี่แทงห้าแทงหก ส่วนมากอะเล่นแทงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชำนาญนะครับ ส่วนมากแทงหกอะเล่นกันเยอะ <laughs> ก็เป็นแทงอื่นเขาจะได้จับทางยากนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับบอกไว้นิดนึง ต่อมาตัวนี้เต๋าปะ ปะหกแทงเอี่ยว อ่า แล้วก็นี่นะครับ ปะหกแทงเอี่ยว เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู นี่นะครับ สังเกตเล่นได้สองวิธีแล้วแต่เทคนิค อย่างแรกนะครับ ให้ฟังครับ ถ้าเป็นหน้าหกนะครับ เต๋ามันจะไม่เต้นครับมันจะนิ่งเลยแหละครับ ปะหกแทงเอี่ยว ดูนะครับ ถ้าขึ้นหน้าเดี่ยวมันจะไม่กิ้งกิ้งนะครับมันจะปึ๊ก อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ นี่นะครับไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ นิ่งไม่มีเสียงนะครับ นี่นะครับมีเสียงกิ้งกิ้งอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ ง่ายๆก็คือ เต๋ามันจะไม่เต้นพอถึงหน้าปากปุ๊บถ้าคนฟังเป็น เขาจะรู้เลยว่า กับ อ่าแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งในการลิน สังเกต ลูกนี้นะครับเราปะไว้ที่หน้าหกนะครับนี่นะเราปะไว้หน้าหกนะครับ ให้ดูหน้าหกก่อนเหมือนลูกเต๋าธรรมดาไม่มีอะไรครับ อันนี้นะผมจะสังเกตดูมุมเดียวกันนะ ปล่อยลูกสี่ แค่นี้นะครับ แต่ถ้าผมปล่อย อันนี้คือปะหกแทงเอี่ยว นี่นะครับ ลูกลูกมันจะลื่นปื๊ดเลยครับ นี่นะแล้วแต่เทคนิคหรือว่า เนี่ย มันจะปึก อันนี้ผมให้ฟังทีละลูกก่อนนะ ให้สังเกตจนชินนะครับว่าหน้าเอี่ยว นี่ต้องร้อยขึ้นเอี่ยวนิดนึงนะครับ เนี่ย มันหยุดมันไม่กึกกึกมันหยุดปุ๊บแต่ถ้าหลายลูกฟังง่ายครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอาง่ายๆว่า สังเกตนะลูกมันจะเต้นเต้นดิ้นดิ้น ซึ่งปกติไม่มีใครมาสอนละเอียดอย่างนี้นะครับผมอยากให้ลูกค้า เล่นเป็นนะครับ เนี่ย กับ กับ นี่นะครับ ถ้าคนเล่นเป็นคือเขาจะฟังแบบฟังง่ายมากเลยนะครับ แต่ถ้าเราเล่นไม่เป็นในนี้ก็ฝึกฟังนะครับ อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เต๋าปะเทร้อง แต่บางคนบอกเทร้องเล่นง่ายกว่า อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่เอ่อพลิกแพงเล่นนะครับ ตัวนี้ชุดละสามร้อยเก้าสิบนะครับ ถ้าสนใจก็โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ครับ แอท เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี เจริญทรัพย์มหาเฮง อันนี้นะครับ ฝาธรรมดาใบละร้อย จานธรรมดาใบละร้อย สนใจทักมาได้ สามร้อยเก้า สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีเก็บปลายทางครับผม สนใจคืออยากให้ไปลองเล่นดูนะครับ สำหรับคนที่ใช้น้ำยาใช้อะไรอยู่เงี้ย ตัวเนี้ยเหมือนกันโดยที่ไม่ต้องป้าย ใช้ได้ผลนะครับ สนใจก็ส่วนมากเขาซื้อแบบแพ็คคู่ไปเล่นกันว่าแบบไหนที่มันโอเคกว่านะครับ ส่งฟรีเก็บปลายทางครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบ